คลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านนะครับมา เทียบราคานะครับระหว่างออโต้กับเกียร์นะครับ ก็คือ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ABS ปี สองพันยี่สิบสอง กับ Wave หนึ่งสองห้า ตัว Top ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือ สอง รุ่นนี้ราคาต่างกัน สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับหรือว่าการใช้งานแล้วก็ขับขี่แบบไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพื่อนๆนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะฮะอยากให้ผม เทียบรุ่นนะแล้วก็เทียบราคานะครับระหว่าง PCX ตัว ABS กับ Wave หนึ่งสองห้า ตัว Top ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับว่า สอง รุ่นนี้นะราคาต่างกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะเขาก็มองไว้สองรุ่นนี้นะครับว่าจะเอาออโต้หรือว่าจะเอาแบบเกียร์ดีนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ABS นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Wave หนึ่งสองห้านะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปนะฮะนี่ฮะ PCX นี่ก็จะเป็นตัว ABS นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นดิสหน้าหลังนะครับผมนะแต่ว่าข้างหน้านี่จะมี ABS ให้นะฮะข้างหลังนี่เป็นดิสเบรกธรรมดานะครับส่วน Wave หนึ่งสองห้านี่ก็จะเป็นรุ่นดิสหน้าอย่างเดียวนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะฮะตัวล้อแม็กนะฮะนี่ฮะ ส่วนขอบหน้านี่ Wave หนึ่งสองห้านี่จะเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ ส่วน PCX นี่สิบสี่นิ้วนะครับส่วนข้างหลังของ PCX นี่สิบสามนิ้วนะฮะขอบหน้าหลังนี่จะไม่เท่ากันนะฮะส่วน Wave หนึ่งสองห้านี่ขอบหน้าหลังนี่เท่ากันนะฮะ พอดีคันนี้ลูกค้าเขาเอาแล้วนะครับแต่ว่าเขายังไม่รับรถนะฮะก็เลยได้รถมาเทียบราคาให้เพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ วันนี้ก็ลูกค้าก็มารับสีดำแดงนะฮะก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเบาะแดงนะฮะ ส่วน PCX ตัวนี้ก็จะมีอยู่สองสีนะครับก็จะมีสีเทาแล้วก็สีแดงนะครับสำหรับตัว ABS นะฮะส่วน Wave หนึ่งสองห้านี้ก็จะมีอยู่สี่สีนะครับก็จะมีสีดำแดงน้ำเงินแดงนะฮะแล้วก็ขาวแดงนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสี ดำเทานะฮะ สองรุ่นนี้ก็ราคาต่างกันอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็คือ Wave หนึ่งสองห้าตัว Top ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้ราคาเงินสดพร้อมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับส่วน PCX นะฮะตัว ABS ตัว Top ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้ก็ ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะก็คือสองรุ่นนี้นะฮะราคาต่างกันอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เพื่อนๆเลือกแบบไหนชอบแบบไหนนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับ PCX ถ้าชอบแบบใหญ่ๆนะก็ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบแบบ automatic นะฮะตัวนี้จะไม่มีเกียร์นะครับผมนะแต่ออโต้นะครับหรือว่า บ้านๆเราก็ว่าขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องหนึ่งร้อยหกสิบซีซีนะครับเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะ เนี่ยก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะ ก็คือตัว automatic นะจะไม่มีเกียร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบโซ่นะครับ หรือว่าบ้านเราก็เป็นระบบเกียร์นะครับผมนะนี่ฮะก็จะมีเกียร์ให้นะครับ ก็ เวลาใช้ก็เกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะครับ แล้วก็บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ ส่วนโทนสีก็จะออกสีดำนะฮะแล้วก็แดง นี่ครับเบาะก็เบาะแดงนะครับ สวยเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะ ส่วน พี ซี เอ็กซ์ นี่ระบบไฟนี่เป็นแบบ Full แอล อี ดี หมดเลยนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว นะครับ แล้วก็ เป็นเครื่องยนต์แบบ สายพานแต่ว่ามีมีหม้อน้ำนะฮะตัวนี้นะฮะก็คือหม้อน้ำนี่ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะก็สามารถขับทางไกลได้สบายนะฮะ นี่ก็เป็นโช้คคู่นะครับ พี ซี เอ็กซ์ ก็จะเป็นแบบออโต้นะครับก็คือ นะฮะกดรีโมทเปิดสวิตช์นะฮะกดสตาร์ทและบิดคันเร่งไปได้เลย โดยไม่ต้อง ใช้เกียร์นะครับ แล้วก็ไมค์ก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับผมนะ นี่ครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะแล้วแต่คนใช้งานนะครับผมนะ ถ้าอยากได้แบบขับสบายๆนะรูปทรงแบบใหญ่ๆก็ พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น กล่องเก็บของนะครับ พี ซี เอ็กซ์ ก็จะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าเวฟหนึ่งสองห้านะ เพราะว่าใส่หมวกกันน็อกได้สองใบนะครับ แต่ว่าในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนี่ เวฟหนึ่งสองห้าก็จะประหยัดกว่านะครับ เพราะว่า พี ซี เอ็กซ์ นี่ห้าสิบกิโลต่อลิตรนะ ส่วนเวฟหนึ่งสองห้านี่ เจ็ดสิบเอ็ดกิโลต่อลิตรนะฮะก็คือเวฟหนึ่งสองห้าก็จะประหยัดกว่าอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดกิโลต่อลิตรนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่พี่ๆชอบนะครับว่าชอบแบบไหนใช้งานแบบไหนนะครับ ท่านเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีราคาถูกหน่อยนะฮะไม่ถึง หกหมื่น ก็ ตัวนี้นะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้าตัวท็อปปีสองพันยี่สิบสองแบบมีเกียร์นะฮะ เนี่ยใส่ตะกร้าหน้าไปก็สวยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะสวยเลยใส่ตะกร้าไป แล้วโทนสีเขาก็ทำมาสวยนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับเนี่ย แล้วก็มีตัดแดงนะ ล้อแม็กก็สวยนะครับนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว พี ซี เอ็กซ์ นะฮะ ตัวนี้ก็จะใช้แบบ ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับไฟหน้านี้ใหญ่มากนะครับนี่ฮะ กลางคืนนี่สว่างมากเลยนะครับ แล้วก็โทนของเขาก็จะเป็นสีเทานะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะสำหรับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ เอ บี เอส ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับส่วนเวฟหนึ่งสองห้าก็ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับก็คือสองรุ่นนะ ก็สองราคานะครับต่างกันอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ สามารถมาเลือกเอาได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะเคย ซื้อราคานะสองรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าใครเคยใช้ พี ซี เอ็กซ์ เอ บี เอส เป็นยังไงนะฮะเคยใช้เวฟหนึ่งสองห้าเป็นยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆนะที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะเผื่อได้อ่านคอมเมนต์นะฮะ แล้วก็เป็นแนวทางในการซื้อที่ง่ายขึ้นนะครับ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงใช้ดียังไง แล้วก็ในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆนะ PCX ราคาเท่าไหร่ Wave หนึ่งสองห้า ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับผมนะฮะเพราะว่าบางเขตบางพื้นที่ในราคาไม่เท่ากันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนนะฮะอัปเดตราคารุ่นไหนนะฮะหรือว่าเทียบราคารุ่นไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าถ้ามีรถตัวใหม่นะฮะสีใหม่มานะฮะ ผมก็จะลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับผมนะ วันนี้ก็เลยมาเทียบนะฮะ ราคาระหว่าง PCX กับ Wave หนึ่งสองห้า นะครับ ที่ราคาต่างกันอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เพื่อนๆชอบแบบไหนนะฮะระหว่าง automatic กับเกียร์นะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ